สะพานมุมถ่ายรูปที่บ้านเกาะเตียบนะคะ มีสะพานยื่นไปในทะเลค่ะ เดินอยู่บนสะพานไม้ยื่นเข้าไปในทะเลนะคะ ลมดีดี